กลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำ เป็นกลุ่มดาวใหญ่แต่ไม่สะดุดตา ขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางใต้ประมาณ ยี่สิบ องศา โดยหม้อน้ำจะอยู่ในลักษณะตั้งฉากกับขอบฟ้า เมื่อขึ้นไปสูงสุดหม้อน้ำจะขนานกับขอบฟ้าและอยู่เหนือขอบฟ้าทางทิศใต้ เป็นมุมเงยประมาณ หกสิบ องศา ในขณะตก ดินหม้อน้ำจะตั้งฉากกับขอบฟ้าทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางใต้เล็กน้อย รวมเวลาที่อยู่บนท้องฟ้าประมาณ สิบ ชั่วโมง และนี่คือพื้นที่จริงในการส่องดูกลุ่มดาว ณ หมู่บ้านภูเก็ตวิลล่าเจ้าฟ้าสอง ตำบลวิชิต อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต กลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า AQUARIUS จะประกอบไปด้วยดาวฤกษ์แสงริบหรี่อย่างน้อย สิบสาม ดวง แต่จะมองเห็นไม่ชัดนัก เช่น สเกส ซาดามิลิก และดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดนั้น คือดาวซารันซัส โดยในขณะนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ณ วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะสามารถมองเห็นกลุ่มดาววัวในมุม สี่สิบเจ็ด องศา ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือ